Let's do it.
นี่พวกเขาเป็นบ้าอะไรกัน เมื่อเดือนที่ผ่านมาครับผมก็ได้ลองโพสต์ถามบนคอมมู YouTube ไป เกี่ยวกับว่าทุกคนชอบเล่นตัวเอกหญิงกันไหม ซึ่งคำตอบของทุกคนก็ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่ได้มีปัญหาออกไปทางชอบซะด้วยซ้ำซึ่งตัวผมเองก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าคนสร้างบางทีมเหมือนพวกเขาจะมีปัญหากับการสร้างตัวละคร Female Fantasy มากกว่านะ ฉะนั้นในวิดีโอนี้ก็ตามชื่อวิดีโอเลยครับ และผมก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันเล่นๆสักหน่อย และเหมือนเดิมครับในวิดีโอนี้จะเป็นเพียงความคิดเห็นของชายบนโลกอินเทอร์เน็ตเพียงเท่านั้น ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ขออภัย อย่างในกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อต้นปีครับ เพียงแค่มีตัวเอก 2 คน ก็มีคนหลอนกันไปซะแล้วอย่าง Split Fiction ก็ได้มีคลิปที่ผู้กำกับเขาได้ออกมาตอบคำถามชาวเน็ตต่างๆ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เป็นอีกเกมที่เต็มไปด้วยโฆษณาชวนเชื่อเฟมินิสต์อีกแล้วสินะ และผู้กำกับเขาก็ได้ตอบกลับไปว่านี่มันบ้าอะไรกัน อย่างเกมที่เขาเคยทำมาก่อนอย่าง Brother ก็มีผู้ชาย 2 คน A Way Out ก็มีผู้ชาย 2 คน แล้วก็ It Takes Two ก็มีทั้งหญิงและชาย และตอนนี้พอมาเป็นผู้หญิง ทุกคนก็บ่นกัน และเขาก็ได้บอกเหตุผลว่าตัวละคร 2 ตัวนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกสาวของเขา และผมก็ไม่สนว่าอะไรอยู่ระหว่างขาของพวกคุณ ตัวละครที่ดีต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ นั่นแหละครับตรงนี้ผมเห็นด้วยมากๆ และเห็นคอมเมนต์แบบนี้มันก็ทำให้ผมคิดได้ว่า มันก็จริง ทำไมการมีตัวละครหญิงมันถึงได้ถูกมองเป็น propaganda กันไปซะหมด เพียงเพราะว่าปัญหาของตัวละครหญิงช่วงภาคหลังมานี้ ผมว่านอกจากพวกเขาจะออกแบบรูปลักษณ์มาไม่ได้เป็นที่น่าประทับใจของเหล่าเกมเมอร์แล้ว ยังบอกผู้หญิงสวยๆนั้นไม่มีอยู่จริงอีก บ้างก็ว่าเกมเมอร์ชายเห็นผู้หญิงเป็นแค่วัตถุทางเพศ เพราะเกมในอดีตตัวละครหญิงมักถูกออกแบบให้สวยเซ็กซี่และน่าดึงดูด เพราะว่าอุตสาหกรรมเกมในยุคนั้นก็เน้นขายผู้ชายเป็นหลักอยู่แล้ว อย่างตัวละครที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คงจะเป็น lara croft สัดส่วนเหลี่ยมชัดเจน และมันก็ขายได้จนมาถึงปัจจุบัน แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวละครของเธอนั้นก็โดน nerf ลงไปเรื่อยๆในทุกๆภาคที่ออกใหม่นะทำไมวะ ปัญหาหลักๆที่ทำให้คนไม่พอใจกันก็คงจะเป็นรูปลักษณ์ของตัวละคร เพราะเราก็ได้เห็นรูปลักษณ์ของตัวละครจากตัวอย่างก่อน ก่อนที่จะได้รู้ถึงความเป็นมาของตัวละครแบบเต็มๆในเกมกันอย่างเกมนี้คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกยังไงครับ
Weapons.
Wanker.
Roughing up bandits.
เห็นแล้วคุณประทับใจหรือถูกใจหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า มันดูจืดชืด แม้แต่ทรงผมก็ไม่มีสไตล์ โกนหัวโชว์อีกต่างหาก เมคอัพก็ไม่เติม พอที่จะน่ารักให้ได้เชยชมขนาดผมแต่งตัวละครผมเอง ผมยังเติมเมคอัพให้พวกเธอเลย ผมรู้คุณจะบอกว่ามันจะไม่เข้ากับธีมของเกมหรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ นั่นก็ถูกครับ แต่มันก็แต่งได้ ผมว่ามันก็ไม่เสียหายอะไร เพราะพวกเธอคือผู้หญิงคุณดูอย่าง lara croft เธอยังมีแต่งหน้าเลย แถมมันช่วยให้ตัวละครดูดี มีเสน่ห์ไปอีกด้วยซ้ำ นอกจากพวกเธอเหล่านั้นจะไม่แต่งหน้าแล้ว ก็ยังทำให้ดูเหมือนเป็นผู้ชายอีก โอ้ตาย มันจะเหลือความงามอะไรให้เชยชมล่ะทีนี้ รู้จักไหมคำว่า fan service อะ fan service มันสามารถช่วยกอบกู้มาหลายอย่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือแม้แต่เกมก็ตาม ที่ผมจะบอกของส่วนนี้ก็คือ ถ้าหากตัวเกมหรือภาพลักษณ์ในช่วงแรกของเกมนั้น มันทำให้เกมเมอร์ไม่ชอบ หรือประทับใจไม่ได้ เขาจะสนใจเกมคุณไหมเผลอๆคนที่สนใจเขา feedback กลับไปให้คุณปรับด้วยซ้ำแต่จะปรับไหมนั่นก็อีกเรื่อง มั่นใจก็ทำต่อไป ผมหวังว่า Fable ของ Microsoft ที่ถูกเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดเขาจะปรับอะไรบางอย่างนะ นอกจากรูปลักษณ์ที่ดูจืดชืดแล้ว อีกหนึ่งปัญหาเลยก็คือตัวละครมันขาดความลึกซึ้งมิติทางอารมณ์ไปครับ คุณเข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหม ว่าในชีวิตจริงเดิมทีผู้หญิงก็มีความซับซ้อนและมิติทางอารมณ์หรือเดาอารมณ์พวกเขาได้ยากอยู่ละแต่ในเกมยุคหลังมานี้กลับไม่มีแต่ความอ่อนโยนหรืออะไรเลย ทุกอารมณ์มันถูกปิดกั้นไปซะหมดยึดแนวคิดหญิงแกร่งสุดโต่งที่เขียนออกมา เก่งสมบูรณ์ perfect มีความเข้มแข็งและต้องเก่งกว่าตัวละครชายทุกๆด้าน ทั้งเย็นชา ไร้อารมณ์สุดๆ ไม่มีการผ่านเรื่องราวที่แสนเลวร้าย หรือเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่จะหล่อหลอมให้พวกเธอเหล่านั้นกลายเป็นหญิงแกร่งในแบบมนุษย์ที่ควรจะเป็น นั่นเลยทำให้ผู้เล่นอย่างเราไม่เข้าใจความคิดของพวกเธอนำมาสู่การที่เรารู้สึกไม่อินร่วมไปด้วยกับตัวละครเหล่านั้นได้เลย นั่นแหละครับ ผมว่าตัวละครเหล่านี้มันขาดมิติความซับซ้อนทางอารมณ์ความเป็นมนุษย์ไป มันจึงทำให้พวกเธอนั้นไม่สามารถสร้างความประทับใจให้พวกเราได้ หรือแม้แต่การสร้างกระแสดีๆผมยกตัวอย่างอย่าง ให้เห็นภาพง่ายๆเลย อย่างล่าสุด Resident Evil 9 ที่ Capcom เพิ่งปล่อยตัวอย่างออกมา และตัวละครอย่าง Grace Ashcroft นี่แค่เพียงตัวอย่างเดียวเท่านั้น ก็สร้างกระแสพูดถึงกันทั่วอินเทอร์เน็ต และมีสาวๆออกมาคอสเพย์ภายในไม่กี่วัน วันเดียวซะด้วยซ้ำกับอีกเกมของเขาก็ได้อย่างมอนฮันภาคล่าสุด ทั้งอัลมาเกนมะก็เป็นกระแส และมีสาวออกมาคอสเพย์หรือเกมฝั่งจีนอย่าง Genshin Impact ก็มีมากมาย แต่กลับกันเกมพลังหญิงหรือตัวละครหญิงฝั่งตะวันตกที่ทำออกมา ผมไม่เห็นมีใครจะพูดถึงในทางที่ดีเลย สาวที่จะคอสเพย์เป็นพวกเขาเหล่านั้นยังไม่เห็นสักคน นักแสดง mocap ก็ใช่ว่าจะไม่สวยนะ ทั้งที่คนที่เขามา mocap ก็สวยๆกันทุกคน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวละครที่มีปัญหากันดีกว่า เริ่มจากตัวละครเคเวสจาก Star Wars Outlaw เลยแล้วกัน ที่เป็นตัวละครหญิงที่ออกแบบจะเป็นผู้หญิงก็ไม่ใช่ แต่ชายก็ไม่เชิง จะเอาให้ได้เลยหญิงเป็นแมน non-binary น่ะเธอเกิดมาจนครับเลยต้องฝึกเป็นโจรตั้งแต่เด็กจนโต และเธอก็ดูเก่งไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆเคยทำไม่เคยทำเธอทำได้หมด ไม่มีการเรียนรู้หรือเติบโตของตัวละคร มิติทางอารมณ์ก็ไม่มีมิหนำซ้ำตัวละครพูดมากเกินจำเป็นเข้าไปอีก ขนาดในช่วงเริ่มเกม เธอถูกจับและพยายามหนีก็ยังมียานจอดเตรียมไว้ให้ปล้นหนีไปได้ง่ายๆ แถมยังขับไม่เป็นอีกต่างหากก็ยังกระเสือกกระสนขับหนีออกมาได้พอหนีออกมาได้ การลงจอดยานก็ไม่เป็นทำให้ยานพังเสียหาย แล้วก็มีใครที่ไหนไม่รู้มาเสนอช่วยซ่อมยานให้ มันช่างบังเอิญและง่ายดายซะจริง ๆ แล้วก็สื่อเกมเลยนะ ที่เล่นตอน preview แล้วก็พาดหัวว่าเล่นแล้วรู้สึกเหมือน Red Dead บนกาแล็กซี่อันแสนไกลโพ้น มันก็โคตรจะอวยเกินจริง มันแทบเทียบไม่ได้เลยแม้แต่น้อย และในเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาของตัวละครครับ ทางนักแสดงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะ ทุกคนออกมาช่วยด่า Ubisoft กันด้วยซ้ำว่าทำหน้านักแสดงออกมาดูได้แย่มาก แต่พอนักแสดงให้สัมภาษณ์เท่านั้นแหละ ทุกคนก็ต่างบอกมึงไปอยู่ด้วยกันเลย ถ้าจะพูดอย่างนี้เกมก็กากอีกทีนี้เละสิครับ อีกหนึ่งตัวละครเลยที่ทำให้เกมมันแย่ไปด้วยก็คือเฟย์จาก Forspoken ครับที่เธอเป็นเด็กวัยรุ่นหัวขโมย เหมือนกันไม่ต่างอะไรจากเคเวสเลย เธอเป็นเด็กสาวที่ฉลาดและมีอนาคตที่สดใสครับ
I'm a smart girl with a bright future.
และมีกระเป๋าเงินที่พร้อมจะเริ่มชีวิตใหม่ที่แสนสดใส แต่ถูกคู่อริตามเผาบ้าน ในสถานการณ์นี้ครับ เธอสามารถหยิบเงินและไปหาแมวพร้อมๆกันได้ครับ แต่เธอไม่ทำ
Gotta find Homer first.
Why would you not get the money's just right there?
Gotta find Homer first.
Just scoop it up and do both.
How does that affect your
Gotta find Homer first.
สุดท้ายก็กลับไปจน กลับไปขโมยอีกครั้ง และหลุดเข้าไปในโลกแฟนตาซีทำให้เธอมีเวทมนต์และผสมผสานเข้ากับการวิ่ง parkour ได้ ซึ่งผมว่าอันนี้มันก็ดูเจ๋งดี แต่ที่มันไม่เจ๋งเลยก็คือบทตัวละครของเธอนี่แหละครับ ทั้งตัวบทพูดที่เธอจะพูดตลอดทั้งเกม มันจึงทำให้ไม่ได้มีความสงบดื่มด่ำไปกับโลกของเกมสักเท่าไหร่ และการเขียนบทนั้นก็
Did I just do that?
Well, definitely with my assistance.
I did not just do that.
We did.
I just moved shit with my mind.
Perhaps our connection has somehow awoken some
เธอเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นครับที่พูดคำหยาบไปเรื่อย เหมือนพยายามจะแสดงความแข็งแกร่งหรือความเป็นอิสระ แต่มันกลับดูน่ารำคาญ มันจึงทำให้หลายคนไม่ชอบทั้งตัวเกมและตัวละครนี้ แล้วฮาโรน่าจาก Unknow 9 ล่ะ ที่ทั้งการดีไซน์รูปลักษณ์และบทห่วยอย่างแท้จริง บวกกับเป็นเกมของเด็กหวานอีกที่มีคนเล่นทั่วโลกถึง 285 คน บอกได้เลยว่าเกมทำออกมาได้แย่จริงๆ แย่แบบไหนผมขอไม่สาธยาย เพราะพวกคุณน่าจะรู้กันอยู่แล้ว บทตัวร้ายก็เป็นคนผิวขาว และนักแสดงนำอย่างอัญญา ก็ทำให้ดูแย่กว่าในชีวิตจริงอีก นี่ mocap แล้วนะ อ่ะคุณดูมันแย่แค่ไหน
Follow me, and I'll kill you both.
เนื้อเรื่องก็วนเวียนอยู่กับแนวคิดความเป็นอมตะวัฏจักรชีวิตและความตาย จริงๆ คนเขียนเขาก็อาจจะอยากเล่าแนว multiverse แหละ ก็เห็นอยู่ว่าก็มีไปเชื่อม comic หรือเตรียมทำหนังสือที่วางแผนเอาไว้แล้วนะ แต่มันก็ไม่รอดเพราะเกมมันล้มเหลวซะก่อน Dragon Age Veilguard แค่พูดชื่อก็ภาพนี้ก็ลอยมาแล้ว กับการออกแบบตัวละครที่ไม่รู้มันจะเกย์และจะ non-binary ไปถึงไหนกับ dialogue แบบนี้ที่ไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไม นี่มันยุคแฟนตาซีอะยังจะมาห่วงเรื่องเพศเรื่อง pronoun กันอยู่อีกพวกเขาจะหมกมุ่นอะไรกันขนาดนั้นโอ้โหทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวละครหญิงที่เขียนได้ดีๆกันบ้าง มันก็มีทั้ง A Plague Tale Mirror's Edge Tomb Raider Tomb Raider อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ มันก็ดีของมันอยู่แล้ว ยกเว้นเวอร์ชันอนิเมะของ Netflix นะ อันนั้นไม่นับ ลืมๆมันไปเหอะ และแน่นอน stellar blade ครับ พูดถึง stellar blade ครับ เกมนี้ทำให้เราเห็นตัวเอกหญิงที่มีมุมมองที่ลึกซึ้งที่เป็นผู้หญิงจริงๆ และก็น่าสนใจด้วย ตัวละครอีฟครับ เธอไม่ใช่แค่นักรบธรรมดา เธอมีเป้าหมายและแรงจูงใจของเธอที่มาจากความขัดแย้งภายในและความรู้สึกผูกพันต่อหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งมา และตลอดทางเราจะได้เห็นการเรียนรู้และการเติบโตของอีฟไปเรื่อยๆ และเกมนี้ก็เน้นถึงความแข็งแกร่งของตัวละครด้วยทำให้ผู้เล่นรู้สึกผูกพันและเห็นใจเธอได้ง่าย แถม fan service จัดเต็มอีก ต่อมาเป็น ซิริล่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดี และผู้เล่นอย่างเราก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนกับแกโลเธอสวยเธอเก่ง และเธอก็ยังมี moment ที่เป็นเด็กน่ารักน่ารักให้เราได้เห็น คุณดูอย่างภาค4ดิโคตรถึงอารมณ์ จะเห็นได้เลยว่าเธอดูดุและเท่แค่ไหน ใครจะบอกว่าซิริหน้าเหมือนป้านะ ขอให้คุณดูดีๆ เพราะนี่มันคือตัวอย่าง cinematic สำหรับค่ายนี้หน้าตาในเกมกับ cinematic มันไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นัก ฉะนั้นเราดูตัวอย่างจาก footage เกมจริงๆดีกว่า แต่ผมว่าก็สวยอยู่นะ อ่ะ อีกตัวก็ได้ที่ผมกำลังเล่นอยู่ ก็คือแอนทาคามากิจาก Persona 5 เธอเป็นอีกตัวที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความใจดีและเห็นอกเห็นใจ พูดง่ายๆคือเธอเป็นตัวละครที่มีความลึกซึ้งทางอารมณ์ครบเหมือนมนุษย์อย่างเราๆ ที่มีโกรธเกลียดเศร้า จากตัวละครที่ถูกคนอื่นๆ นินทาพูดคุยถึงเธอในเรื่องแย่ๆ แต่เธอก็เติบโตและผ่านมันมาได้ จนกลายเป็นผู้ใช้ Persona และเข้าแก๊ง Phantom Thief หลังจากที่เข้าแก๊งแอนเธอก็ดูมีชีวิตชีวาพร้อมกลับมาช่วยเหลือคนอื่นที่เคยลำบากเหมือนกับเธอ นี่สิครับคือการสร้างตัวละครผู้หญิงแกร่งที่ดี เอาละแล้วทางแก้ของปัญหาตัวละครหญิงในอุตสาหกรรมเกมเหล่านี้ล่ะ ทางแก้มันก็ง่ายๆเลยครับ ก็กลับไปทำแบบที่เคยทำนั่นแหละ เขียนตัวละครให้มันมีมิติและอารมณ์ที่หลากหลาย แสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ 100% อะไรขนาดนั้น มีทั้งนิสัยที่ดีและนิสัยที่แย่ แล้วก็มีจุดอ่อนเป็นของตัวเอง ผสมผสานกับความแฟนตาซี ความแข็งแกร่งและความอ่อนโยนเข้าด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องลดทอนอะไรทั้งนั้น มีเสน่ห์และบุคลิกภาพที่น่าจดจำ มี personality ที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่ตัวละครที่ทำงานตามหน้าที่ หรือตามพล็อตเรื่องแล้วจบ และก็อย่าลืมว่าสร้างเรื่องราวภูมิหลังที่น่าสนใจก็เป็นส่วนที่สำคัญ ตัวละครควรมีปมมีแรงจูงใจชัดเจน มีการพัฒนาตัวละครตลอดทั้งเกม เพื่อให้ผู้เล่นอย่างเราสามารถเข้าใจและเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครได้ ไม่ใช่แค่มีภูมิหลังที่น่าเศร้า แล้วก็ปล่อยทิ้งไม่พูดถึงมัน รวมไปถึงยังสามารถเป็นได้ทั้งผู้นำและนักสู้ และเป็นแรงบันดาลใจได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเขียนเรื่องเขียนตัวละครมาดี ไม่ว่ารูปลักษณ์ของพวกเขาจะเป็นแบบไหน เป็นยังไง ผมเชื่อว่ายังไงทุกคนก็ชอบและจะรักตัวละครนั้นได้เช่นกัน ตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จก็มีให้เห็นเยอะแยะครับ อย่างสาวๆจากเกมเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil Street Fighter Tekken Final Fantasy หรือแม้กระทั่ง Red Dead Redemption และก็เกมจาก From Software สุดท้ายที่ยังไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็น Persona กับล่าสุดก็ Expedition 33 และก็ Death Stranding ก็นำเสนอตัวละครหญิงออกมาได้เป็นอย่างดี และเป็นที่รักของเหล่าผู้เล่นได้ แต่โดยรวมแล้วทางแก้ปัญหานี้ก็คือเปลี่ยนแนวคิดในการออกแบบตัวละครหญิงจากการลดทอนและจำกัดบทบาท ไปสู่การสร้างตัวละครที่มีความซับซ้อน มีเสน่ห์มีมิติทางอารมณ์ที่หลากหลาย และสามารถเป็นได้ทั้งแฟนตาซีที่แข็งแกร่ง มีทั้งความอ่อนโยน อ่อนแอ และความไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่นักพัฒนาเอเชียก็ยังคงทำได้ดี และเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง ดูแต่ละเกมที่ปล่อยออกมาก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าฝั่งตะวันออกของเรานั้นก็เอาจริง สุดท้ายนี้ครับผมเชื่อจริงๆว่าไอ้พวก DEI ปลอมๆอะไรนั่นน่ะเหมือนจะตั้งใจทำให้เกมด้อยค่าตัวเอกหญิงลงอย่างชัดเจน แต่พวกเขาทำแบบนั้นทำไมล่ะ พวกเขามีแรงจูงใจอะไร จริงๆแล้วพวกเขาก็บอกมาแล้วล่ะครับว่าพวกแม่งนี่จะเผาทำลายอุตสาหกรรมเกม และพวกที่อ้างว่าเป็นมิตรต่อความหลากหลายนะ พอเราวิจารณ์ไม่ซื้อเกมเล่นหน่อย ก็มาว่าพวกกูเหยียดอีก และเป็นตัวเองที่รับบทบาทเหยื่อถามจริงๆนะมึงทำเกมมาขายใครครับ Modern Audience เหรอมันมีอยู่จริงหรือเปล่า มันก็มีแหละแต่มันไม่ได้ใหญ่เท่าพวกเราไง นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดนะครับ คือจริงๆ ส่วนตัวผมก็เล่นได้ทั้งหญิงและชาย และเราก็ไม่ได้เกลียดตัวละครผู้หญิงกันหรอกครับ ออกไปทางชอบซะด้วยซ้ำแต่แค่อยากเห็นตัวละครที่มันดีและสวยๆน่ารัก ไม่ใช่แบบที่แย่ทั้งการออกแบบและบทไม่มีความเป็นผู้หญิงเลย แต่ผมเชื่อว่าต่อไปนี้มันคงจะดีขึ้น และกลับไปสดใสได้แน่นอน และคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Female Fantasy หรือคุณมีตัวละครตัวไหนที่คุณชอบ ก็มาร่วมพูดคุยหรือแชร์กันได้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมและติดตามกันครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ บ๊ายบายครับ